Cycle of Fifth นะครับ คือปกติถ้าแค่อยากจะจำว่า sharp กับ flat ที่ตรง Key Signature มันเรียงลำดับกันยังไงนะครับ ผมก็จะไม่พูดถึง Cycle of Fifth เลยเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ถ้าสำหรับเด็กที่ยังไม่ได้เรียนทฤษฎีดนตรีนะครับ ผมก็จะพูดถึง เอฟ ซี มากกว่าคือแฟนคลับนะครับ ส่วนใหญ่เด็กจะรู้จัก เอฟ ซี เดี๋ยวดูก่อนมือมันเข้ากล้องเปล่าเนี่ย เพราะว่า sharp สองตัวแรกที่อยู่บน Key Signature นะครับ มันจะเริ่มด้วย F F sharp แล้วก็ C sharp F sharp ก็คือ Key G แล้วก็ C sharp ด้วยก็คือมีทั้ง F sharp ทั้ง C sharp มันก็เป็น Key D เพราะฉะนั้นผมจะให้นักเรียนเล่นอย่างนี้ก่อนเลยครับ F C G D A E B นี่คือลำดับของ sharp นะครับที่เรียงกันอยู่บน Key Signature แล้วก็ถ้ามี F sharp ตัวเดียว มันก็คือ Key G ฉะนั้น F sharp เป็น Key G และ F กับ C sharp ก็คือ Key D คือมันเป็นตัวถัดไปจาก sharp ตัวสุดท้ายนะครับ F C G D A E B แล้วก็ลำดับของ flat ก็คือเรียงกลับมา B E A D G C F แต่ว่าจริงๆมันก็เรียงตาม Cycle of Fifth นั่นเองนะครับ คือ F C G D A E B แบบนี้คือลำดับของ sharp แล้วก็ลำดับของ flat ก็คือ B E A D G C F นะครับ ซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าถ้าจำแค่สองตัวแรกอ่ะคือรู้จักแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยมันจะจำตัวอื่นได้หมด คือว่าเราใช้ความจำของกล้ามเนื้อเข้ามาช่วยด้วย คือเล่นอย่างนี้บ่อยๆ เป็นคู่สี่ก็เล่นกลับมา F C G D A E B B E A D G C F ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าในแต่ละสเกลนะครับ มันมี sharp flat อะไรบ้างนะครับ ทีนี้เมื่อกี้นี้คุณนกก็เอารูปของ tetrachord มาลงนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า tetrachord คืออะไรก็อยากดูหน้าตาโน้ตมันก็ย้อนขึ้นไปดูรูปที่คุณนกเอามาลงได้นะครับ คือ Major Scale เนี่ยมันประกอบด้วยสอง tetrachord คือมันมีโดเรมีฟาสองรอบนั่นเอง โดเรมีฟาโดโดเรมีฟาคือโดกับเรเนี่ยมันห่างกันสอง semitone คือมีตัวหนึ่งคั่นตรงกลาง เรกับมีก็มีตัวหนึ่งคั่นตรงกลาง แล้วมีกับฟามันติดกัน แล้วเราก็ทำอย่างนั้นอีกที โดกับเร มีตัวหนึ่งคั่นตรงกลาง เรกับมี ก็มีตัวหนึ่งคั่นตรงกลาง แล้วก็มีฟา ก็คือมันไม่มีอะไรคั่นตรงกลางนะโดเรมีฟาโซลาทีโด ทีนี้ ถ้าเราจะ ไล่ไปตาม Cycle of Fifth นะครับ ซึ่งจะทำให้ คีย์ต่อไปเนี่ยมี sharp โผล่ขึ้นมาตัวหนึ่ง ผมก็จะให้นักเรียนฝึกอย่างนี้นะครับโดเรมีฟาโซลาทีโดอ๋อลืมบอกไปว่าเราจะไม่ใช้นิ้วโป้งเลยนะครับ เพราะว่ามันพอดีกับ tetrachord หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดตัวพอดีนะครับ เราจะไม่ใช้นิ้วโป้งเลยนะครับ โดเรมีฟาโซลาทีโด คีย์ต่อไปเราจะเอามือซ้ายเข้าไปแทนที่มือขวานะครับ อันเนี้ยเด็กจะจำได้ว่า sharp แปลว่าสูงขึ้น เราจะไปทางขวานะ เราจะเอามือซ้ายไปแทนที่มือขวา แล้วก็มือขวาก็ ขยับถัดไปนะครับ แล้วก็ต้องรู้ว่าต้องจำว่า sharp ตัวใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นที่ มือมันยังอยู่ในกล้องเปล่าขอสองนิดนึง มันจะเกิดขึ้นที่ นิ้วนางของมือขวานะครับ นั่นก็คือตอนแรกเราเริ่มจาก C major ไม่มี sharp เลย โดเรมีฟาโซลาทีโด แล้วเอามือซ้ายไปแทนที่มือขวา แล้วมือขวาก็ขยับถัดไปนะครับ แล้วจะมี sharp ตัวใหม่เกิดขึ้น ที่นิ้วนางของมือขวา เพื่อให้มันยังเป็นโดเรมีฟา หรือในที่นี้ก็คือซอลลา แล้วก็ทีโดติดกันนะ โดเรมีฟาโซลาทีโด เห็นไหมครับ ตอนที่เมื่อกี้ที่เคยเป็นซอลลาทีโด ได้กลายเป็นโดเรมีฟาไปแล้ว เพราะมันเป็น tetrachord ที่โครงสร้างมันเหมือนกันนะครับ เราทำต่อไปอีกก็จะได้ sharp เพิ่มขึ้นมาทีละตัว เดี๋ยวผมแหงนดูกล้องก่อนว่ามันเข้ากล้องเปล่า ผมต้องเลื่อนเสา ตั้งกล้องไปทางขวานิดนึง โดเรมีฟาโซลาทีโด เราก็เอามือซ้ายมาแทนที่มือขวานะครับ ต้องแทนให้เหมือนนะ มันมี sharp อยู่แล้วตัวหนึ่ง แล้วเราก็เอามือขวากระเถิบไป แล้วก็จะมี sharp ตัวใหม่เกิดขึ้นที่นิ้วนางนะครับ นิ้วสี่ของมือขวา โดเรมีฟาโซลาทีโด เราก็จะได้คีย์ C major ออกมา เราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ เอามือซ้ายไปแทนที่มือขวา แต่ว่าเราก็ต้องจำด้วยนะครับว่าตอนนี้มันมี sharp อยู่สองตัวแล้วคือ เอฟ ซี แฟนคลับของเรานะครับ F กับ C แล้วก็เราเอามือซ้ายไปแทนที่มือขวา แล้วก็เอามือขวากระเถิบมาอย่างนี้ แล้วก็ต้องไม่ลืม เล่น sharp ตัวที่เราได้มาแล้วเมื่อกี้ เอฟ ซี แล้วก็เพิ่ม sharp ตัวใหม่ที่นิ้วนางของมือขวาเข้าไปนะครับ โดเรมีฟาโซลาทีโด ซึ่ง sharp ตัวใหม่มันก็คือตัวที่เจ็ดของสเกล อย่างที่ครูจอยพูดเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนเสาก่อน ปืด อ่า ตอนนี้ได้คีย์ A มาแล้ว ซึ่งมี sharp F C G ตามลำดับนะครับของการได้มาของ sharp นะครับ อันนี้คีย์ต่อไปเอามือซ้ายไปแทนมือขวา ปึ๊บเข้าไป อุ้ยไม่ใช่ เบี้ยว อืม เพราะว่าผมเอียงตัวมากผมงง อืมแล้วก็มือขวากระเถิบมานะครับ ต้องไม่ลืมว่าเรามี C sharp ที่ได้มาก่อนหน้านี้อยู่ด้วย F C G เห็นไหมครับ แล้วก็ sharp ตัวใหม่ก็เกิดขึ้นที่นิ้วนาง ก็คือตัวที่เจ็ดนั่นเอง โดเรมีฟาโซลาทีโด ต่อไปเราก็เอามือซ้ายไปแทนที่มือขวาอีก แล้วมือขวาก็เถิบไป เนี่ยมี F C G D แล้ว แล้วก็มี sharp ตัวใหม่เกิดขึ้นที่นิ้วนางของมือขวา มีฟาโซลาทีโด ส่วนสองคีย์สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น คีย์ที่ อุ๊ย จอ iPad ดับ เอ๊ะ จอ iPad ต้องเลื่อนมาหน่อย สองคีย์สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นคีย์ที่มันมีตัว sharp ที่เป็นคีย์สีขาวนะครับ บางทีถ้าเป็นเด็กเล็กผมก็จะไม่สอนอันต่อไปเพราะว่ามันจะทำให้งงว่าทำไม sharp มันเป็นสีขาว แต่เราก็ไปต่อได้ครับ เอามือซ้ายไปแทนที่มือขวา แล้วมือขวากระเถิบไป ตอนนี้ sharp ตัวใหม่มันจะเป็นสีขาวแล้ว เพราะว่ามันจะเป็น E sharp โดเรมีฟาโซลาทีโด แล้วก็อันสุดท้ายอ้าวต้องย้ายเทปแล้ว เพราะว่ามัน มันหมดเปียโนแล้ว เดี๋ยวผมย้ายมายังไงให้มัน เอ๊ะ เมื่อกี้คีย์เมื่อกี้ อยู่ในกล้องเปล่าไม่รู้ เป็นอย่างนี้นะครับ sharp ตัวใหม่คือ E sharp ซึ่งเป็นคีย์สีขาว เราก็เอามือซ้ายมาแทนมือขวา แล้วเราก็มี sharp ตัวใหม่เกิดขึ้นก็คือ B sharp ตอนนี้ก็คือ C sharp major scale แล้ว แล้วก็ทุกตัวก็ sharp หมดแล้วครับ คือ C sharp D sharp E sharp F sharp G sharp A sharp แล้วก็ B sharp ทุกตัวโดน sharp หมดแล้ว มันก็จะครบ ทุกตัวที่เป็นชื่อโน้ต A B C ทุกตัวโดน sharp หมดแล้ว ต่อไปเป็น คีย์ที่ไปในทาง flat นะครับ คราวนี้ flat มันแปลว่าต่ำลง เราจะมาจาก ข้างบนเลยที่สูงเลย ก็คือโดเรมีฟาโซลาทีโด เป็นคีย์ C major ไม่มี sharp ไม่มี flat เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้เราจะเอามือขวามาแทนมือซ้ายครับ นักเรียนจะจำว่า flat แปลว่าต่ำลง เราจะไปทางต่ำลงก็คือไปทางซ้ายครับ เอามือขวามาแทนมือซ้าย แล้วมือซ้าย ก็เถิบมาต่อคิวอย่างนี้ คราวนี้ flat ตัวใหม่มันจะเกิดขึ้นที่นิ้วชี้ของมือซ้ายนะครับโดเรมีฟาโซลาทีโด แล้วก็ทำต่อไปอีก เอามือขวาไปแทนมือซ้าย แล้วมือซ้ายก็เถิบมา แต่ตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าเราได้ B flat มาแล้วนะครับ ยังอยู่ในกล้องปะเนี่ยเออ B flat มาแล้วไอ้ตัวเริ่มเนี่ยมันต้องเป็น flat ด้วยนะครับ อันนี้คือเราได้ sharp ถือว่าได้มาหนึ่งตัวแล้ว ถึงแม้ว่ามันเป็นสองคีย์แต่มันเป็น B flat ทั้งคู่นะครับ แล้วก็จะมี flat ตัวใหม่ขึ้นที่นิ้วสองของมือซ้ายเหมือนเดิมนะครับโดเรมีฟาโซลาทีโดซึ่งก็คือตัวที่สี่ที่ครูจอยบอกว่าแฟลตมันจะโผล่มาที่ตัวที่สี่ของคีย์ใหม่นะครับโดเรมีฟาโซลาทีโดแล้วเราก็เอามือขวาไปแทนที่มือซ้าย แล้วมือซ้ายกระเถิบมาอย่าลืมว่าตัวแรกของสเกลใหม่นะครับ ของคีย์ใหม่ E flat เราก็ต้องเล่น E flat ทางนี้ด้วย แล้วก็เพิ่ม flat เข้าไป แล้วก็เอามือขวามันหลุดกล้องยังเนี่ยยังไม่หลุด มาแทนที่มือซ้าย แล้วมือซ้ายกระเถิบไปนะครับ แล้วก็ใส่ flat ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ใส่ flat ตัวใหม่เข้าไปก็คือ D flat หลุดยัง ต่อไป อันนี้ก็จะมี flat คือคีย์สีดำครบห้าอันแล้วนะครับ อันต่อไปเนี่ยก็คือคีย์ G flat นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนอันนี้ คีย์ G flat แล้วก็เอามือขวาไปแทนที่มือซ้าย ซึ่งตอนนี้มันเป็นคีย์ C flat นะครับ ตัวสุดท้ายที่จะเป็น flat ก็คือ C flat ซึ่งไม่ค่อยมีใครเขาใช้ เขาก็จะใช้ คีย์ B แทน เพราะว่ามันมี sharp แค่ห้าตัวนะครับ อ่า เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ส่วนวิธีเอา Circle of Fifth ไปใช้แบบพิสดารมากกว่านี้ก็เดี๋ยวรอค่ำๆครับ เดี๋ยวทำให้เสด็จพี่เบิร์ดดูนะครับ อันนี้จบแค่นี้ก่อนครับ